สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่กำลังติดตามช่องของคัมภีร์หมากฮอสนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิดีโอชุด มาตรฐานเดินหลังพบกับทางด้านกองโจรเดินก่อนนะครับ พอดีมีผู้แนะนำเข้ามานะครับ แนะนำคำถามเข้ามา เกี่ยวกับการเดินมาตรฐานรับกองโจรเดินก่อน มีแยกแปลกๆแยกหนึ่งนะครับ ที่เขาสงสัยว่า เราจะเดินรับอย่างไร ถ้าเขาถ้ากองโจรเดินก่อน เดินมาทรงนี้นะครับ อยู่ที่ช่วงปลายกระดานนะครับ เป็นแต้มปลายกระดานก็ว่าได้นะครับ พอมาตรงนี้ปุ๊บเราก็แยกตัวออกเนาะเพื่อไม่ให้โดนตัด เข้ามา ทีนี้เขาไม่เดินสามสองมายี่แปดเขาเดินยี่สามมายี่แปด เราจะเดินรับอย่างไรนะครับ เราจะเดินอุด <coughs> หรือว่าเดินฉีกหนีออกไปพุ่งหัวออกไป แนะนำให้เป็นพุ่งหัวออกไปนะครับ ทีนี้แต้มที่ทางด้านด้านฝั่งกองโจรเดินก่อนจะเล่นก็คือแต้มนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเล่นแต้มนี้ แล้วเขาก็จะยิงสามเรามานะครับ เป็น ร่มสวนกลับอย่างนี้นะครับ เขาก็จะฉีกออกมา ฉีกออกมาเพื่อมารับตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็ขึ้นไป เขาก็จะเข้ากินนะครับ เราก็ออกไป เราก็ออกไป เขาก็หนุนเข้ามาเข้าฮอตเราก็ไปนะครับ ต่างคนต่างแข่งกันเข้าฮอตเนาะเราก็ไป เราก็ขึ้นมา ทีนี้เขาเข้าไม่ได้ ถ้ามาอย่างนี้เขาแพ้นะครับ เราจะบังคับให้เขาเข้า เสร็จแล้วเราก็ต่อ นี่ก็แพ้เลยนะครับ ถ้าเข้ามาอย่างนี้เนาะ จังหวะนี้ ทีนี้ถ้าเขา ถ้าเขาขึ้นมา ทรงนี้นะครับ ขึ้นมาทรงนี้ <coughs> แบบนี้ อันนี้นะ มันมีหลายแต้มที่เล่น โอเค เขาขึ้นสิบเอ็ดมาเจ็ดก่อน เอานำเสนอเป็นสิบเอ็ดมาเจ็ดก่อน จริงๆมีอยู่สอง สามจังหวะนะครับที่เล่นได้ตัวนี้ จังหวะที่เราเดินมานี่ก็คือมีสิบเอ็ดมาเจ็ด สิบสองมาแปด ยี่สิบสามมาสิบเก้าอ่ะเอาสิบเอ็ดมาเจ็ดก่อน สิบเอ็ดมาเจ็ดแล้วเขาก็จะมาเข้าฮอตตัวนี้เราก็ฉีกออกไปนะครับ เขาเข้านี่ไม่ได้เพราะเราจะฆ่าฮอต เราเขาก็เข้ากินแล้วก็ต่างคนต่างกิน กินมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เขาก็จะมาไล่เราก็ไป เขามาไล่กินเราก็อุดนะครับ ต้องอุดอย่างเดียวจะต่อไม่ได้ อุดนี้ปุ๊บถ้าลงมานี่เขาจะโดนสองนะเราจะดึงอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาลงมา ทีนี้เขาต้องหลบตัวนี้ก่อน หลบปุ๊บเราก็ไปเขาก็มาขึงอย่างนี้ เราก็เข้าฮอตเขาก็ลงมานะครับ แล้วก็ถอยยาว เขาก็มานะครับ เขามาเข้าฮอต เราก็ไปนะครับ เขาเก้ามาหก <coughs> ทีนี้ ถ้าเขาเข้ากิน เราก็ต่อตรงนี้นะครับ อันนี้แพ้เลยแต่เขาเข้ากินเนาะ ถ้าเขาเข้ากิน แต่ถ้าเขาเข้านี่เราก็ต่อไปอย่างนี้นะครับ เพื่อรอฆ่าฮอตนี้เดินมาทางนี้ไม่ได้แต่โดนฆ่าหมดก็ต้องมาทางนี้พอมาทางนี้เราก็ถอยยาวแค่นั้นเอง ไปไหนก็ไม่ได้โดนฆ่าหมดนะครับอันนี้ก็จะแพ้เราไปนะครับ ทีนี้มีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้ จังหวะที่ถอยมาถ้าเกิดว่าเขาเก้ามาห้าล่ะอ่า เก้ามาห้าให้เราสิบห้าไปสิบเก้านะครับ สิบห้าไปสิบเก้าปุ๊บก็เข้าเข้าตำราเดิมนะครับก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันสิบห้าไปสิบเก้าทีนี้ สมมติว่าเขาเขาไม่เข้าแหละถ้าเข้าเขาแพ้เนาะเพราะว่าเราจะสลับล่างตรงนี้ เขาเดินยี่สิบเจ็ดมาเก้าถอยยี่สิบเจ็ดมาเก้า เราก็เดินสิบสองไปสิบหกเข้าเข้าไม่ได้นะครับเข้านี้ปุ๊บโดน ล่มอย่างนี้เลย อ่า เราเดินสิบสองมาหกนะครับ ทีนี้เขาเก้ามาสองไล่กินเรา เราสิบหกไปยี่สิบนะครับ เขาสองมาสิบสามโดดมาทางนี้บ้างสองมาสิบสามนะครับ เรายี่สิบเก้าไป สิบห้าอย่างนี้ก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีนะครับ เข้าสิบห้า สิบสามมาสามเอ็ดมาทางนี้นะครับ เราเดินสิบห้ามาหนึ่งเพื่ออุดเพื่ออุดตัวนี้นะครับ สามเอ็ดมาสิบสามบ้างนะครับเดินสิบสาม ทีนี้ เราก็เดิน สามเอ็ดมาสิบสามแล้วก็เดินสิบเก้า ไปยี่สิบสามเพื่อไปเข้าฮอตนะครับ สิบมาถ้ามานี่ไม่ได้ก็โดนต่ออีกแหละก็มาได้แค่ยี่สิบสอง มาได้แค่ยี่สิบสองแล้วก็เดินยี่สิบไปสามเอ็ดไล่กินตัวนี้นะครับ ยี่สิบสองมาสิบสาม ยี่สิบสองมาสิบสามถ้าเราเดินนี่เราเราจะโดนตัดนี่นะครับอย่านะครับ ให้เราเดินไปอย่างนี้นะครับเราเดินไปอย่างนี้ เขาเดิน ทีนี้เขาก็ไล่เขาก็มาไล่กินเราตัวนี้สิบสามมาเก้า แล้วก็เดินยี่สิบเจ็ดไปสามสองแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ อ่าเก้ามาสอง เก้ามาสองปุ๊บ พอเก้ามาสองเราก็เดิน สามเอ็ดมายี่สิบนะครับ สามเอ็ดมายี่สิบสองมาสิบสาม สองมาสิบสามถ้าถ้าสองมาเก้าเราก็ฆ่าฮอตทันทีนะครับ แล้วก็สองไปสิบสามก่อนเขาสองไปสิบสาม แล้วก็สามสองมาเก้าแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับเพราะว่าถึงเขาเข้าฮอตปุ๊บเราก็เลื่อนไปตรงนี้นี่ก็ชนะเลย นะครับ ทีนี้ย้อนมานะครับ ย้อนมาย้อนมาปุ๊บจังหวะที่ผมบอกว่ามันมีเล่นได้สามตำแหน่งนะครับ <coughs> จังหวะที่เราเดินยี่สิบสองไปยี่สิบห้าเนาะ เมื่อกี้สิบเอ็ดไปเจ็ดแพ้ไปแล้วทีนี้ สิบสองไปแปด แล้วก็กินไปนะครับสิบสองไปแปดแล้วกินไป สิบเอ็ดมาเจ็ดนะครับ เพราะว่าถ้าสิบเอ็ดมาแปดนี่จะโดนบังคับเข้าฮอตนะครับ ถ้าสิบเอ็ดมาเจ็ด พอเขาเดินสิบเอ็ดมาเจ็ดปุ๊บ <coughs> เราก็เดินสิบเจ็ดไปยี่สิบสองคล้ายๆเดิมนะครับคล้ายๆเดิมสิบเจ็ดไปยี่สิบสอง เขาเจ็ดมาสองทีนี้เขาเจ็ดมาสองกินตรงนี้แล้วก็ยี่สิบห้าไปสามสิบก็คล้ายเดิมนะครับคล้ายๆเดิม ก็กินกันไปกินกันมา เก้ามายี่สิบเจ็ดขวางทางเราไว้นะครับ เรายี่สิบสองไปสิบห้า สิบสามมาเก้า สิบสามมาเก้าปุ๊บยี่สิบห้ามายี่สิบเก้านะครับ เก้ามาห้า เพราะว่าเก้ามาหกไม่ได้สิบเก้ามาหนึ่งอ่ามาขวางไว้แตกต่างนิดหน่อย ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่พอยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่ปุ๊บ เราเดินสิบสองมาหกเตรียมฆ่าฮอต อ่ายี่สิบสี่มายี่สิบเจ็ดนะครับเพราะว่าถ้าถ้าฮอตขยับมานี่โดนฆ่านะครับ ก็เลยเดินยี่สิบสี่ไปยี่สิบเจ็ด คืนไป สิบหกมาสิบเก้าบุกเข้าไปเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ดมาเก้า เจ็ดมาเก้าครับทีนี้ยี่สิบเก้ามาสิบเอ็ด ยี่สิบเก้ามาสิบเอ็ด เก้าไปยี่สิบเจ็ดวนไปวนมาตรงนี้ก่อน สิบเอ็ดมาสองนะครับ มายึดตรงนี้ ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบปุ๊บแล้วก็ เราเดินยี่สิบเก้าไปสามสิบ เอ่อสิบเก้าไปยี่สิบสามยี่สิบไปสามเอ็ดขวางทางเราอีก ทีนี้เราเดินสองไปสิบสามเตรียมไปฆ่าฮอต แค่นี้ก็ชนะนะครับเห็นแล้วว่าเราจะได้เข้าฮอต ยี่สิบสามไปยี่สิบหกนะครับ ก็เนี่ยชนะแล้วนะครับยี่สิบมาสิบหก ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ยี่สิบหกมาสามสิบแค่นี้ก็รอค่าฮอตอย่างเดียวนะครับ สิบหกไปสอง พอสิบหกไปสองปุ๊บ เราก็เดินอย่างนี้เลย ต่อต่ออันนี้ครับอันนี้ก็เดินออกมาไม่ได้เนาะก็เข้าฮอตอย่างเดียวพอเข้าฮอตก็เลื่อนไปนี่แค่นั้นเอง นะครับก็ชนะไป ทีนี้อีกแยกหนึ่งนะครับอีกแยกหนึ่ง สำหรับ เมื่อกี้นี่นะผมเดินมานี่เนาะ ทีนี้สมมุติว่าเขาไม่มานี่ไม่มานี่แต่เดินยี่สิบสามมาสิบเก้า ให้เราเดินยี่สิบห้าไปยี่สิบเก้า เข้าฮอตบังคับเข้าฮอต ทีนี้เขาก็จะเดิน มานี้ ให้เรากินแล้วก็เดินสิบเก้ามาสิบหกนะครับ ทีนี้เราเดินสิบเจ็ดไปยี่สิบสองขวางทางไว้ไม่ให้เขาฆ่าฮอตนะครับ สิบหกมาสิบเอ็ดเขามาเข้าฮอต ยี่สิบสองยี่สิบห้านะครับ สิบสองมาแปด สิบสองมาแปดปุ๊บ <coughs> เราเดิน สิบ สิบห้าไม่ให้เขาเข้ากินนะครับ เขาเดินแปดมาสาม เราเดินยี่สิบห้ามาสามสิบเข้าฮอตสองตัวแล้วนะครับ สิบเอ็ดมาเจ็ดมาเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง สามสิบมายี่สิบเอ็ดนะครับสามสิบมายี่สิบเอ็ด เจ็ดมาสอง พอเจ็ดมาสองปุ๊บเราก็เดินหกไปสิบนี่ค่าฮอตหนึ่งตัว ได้แล้วนะครับ หนึ่งตัวสิบสามมาเก้าลงมาเข้าฮอต สิบสามมาเก้าก็สิบห้าไปสิบเก้านะครับเก้าไปห้านะครับ สิบเก้ามายี่สิบสามเข้าฮอตไม่ได้เข้าฮอตโดนฆ่านะครับ ตัวนี้ก็ห้ามาหนึ่งเอาสมมติว่าเข้าฮอตเป็นยังไงแล้วก็เดิน สิบมาเจ็ดอย่างนี้ถอยถอยมาค่าฮอตอย่างนี้นะครับเราถอยค่าฮอตอย่างนี้แต่หมากเท่ากันนะครับหมากเท่ากัน หนึ่งมายี่สิบสี่ขวางทางเราไว้ยังไงก็ไม่อยู่นะครับยี่สิบสามไปยี่สิบหกนี่ก็แพ้แล้วนะครับ ถือว่าแพ้แล้วแล้วก็เดินเข้าไปสามสิบเตรียมค่าฮอตจบนะครับสำหรับช้อยนี้ ทีนี้เรามาไล่ดูว่าถ้าเขาเดินแตกต่างจากนี้นะครับ ถ้าเขาเดินแตกต่างจากนี้เรามาไล่ตั้งแต่ทีแรกเนาะตั้งแต่แยกตัวออกไปเลย ถ้าเขาเดินแตกต่างจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ จังหวะที่เขาเข้ามาเราเดินสิบห้าไปสิบเก้าเนาะ สิบห้าไปสิบเก้าทีนี้ถ้าเขาเดินสามสองมายี่สิบแปดอันนี้สวยงามนะครับสวยงาม เราจะล่มเขาทันทีนะครับ อ่านะครับทีนี้เราก็เดิน พอจังหวะนี้เราก็เดินสิบเจ็ดไปยี่สิบเอ็ดให้เขากินนะครับ ทีนี้เราเรายึดสายยาวอย่างเดียวเรายึดสายยาวอย่างเดียว อพอกินปุ๊บทีนี้เราเขาเดินยี่สิบสองมาสิบเจ็ด เราก็เดินสามสองมาสิบสี่เขาเดินมายี่สิบสองเราก็เดินกลับไปกลับมาอย่างนี้แค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ มานี่ปุ๊บเราจะขึงมาทางนี้ก็ได้นะครับ ขึงมาทางนี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็ชนะแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับหรือว่าจะ <coughs> จับกินได้ไหมหรือว่าจะมาขึงอย่างนี้ก็ได้นะครับ ขึงอย่างนี้ก็ได้ อ่าทีนี้มีอะไรที่แตกต่างอีก ที่พอจะเป็นแยกได้ สิบเก้าไปสิบห้า ทีนี้ถ้าเดิน ถ้าเขาเข้ากินล่ะสิบแปดไปสิบสี่เราก็เข้ากินด้วยนะครับ อ่าทีนี้เราเดินยี่สิบสี่ไปสามสิบเอ็ดกินลงไปทางนู้นนะครับ เขาเดินสามสองมายี่สิบแปดเพราะเดินตัวอื่นไม่ได้นะครับเราก็กินอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เห็นเห็นเนาะว่าเราชนะนะครับ อ่าถ้าเดินมานี่โดนโดน โดนกินสองโดนแย่สองอย่างนี้ ถ้าเขาเดิน เดินไหนดีอืดเอ่ย มันแทบจะไม่มีตัวเดินเลยนะเนี่ย เราพอเรากินสามมาสิบปุ๊บ เราเดินยี่สิบหกไปยี่สิบสามเอ้ากินขังนี่แล้วเราเขาเดินหนีมานี่ เพื่อจับกินฟรีเราเพื่อจับกินฟรีเราก็ถอยมานี่นะครับ แล้วเราก็เส้นสองซะอันนี้ก็ชนะนะครับนี่ก็ชนะไป ทีนี้มีอีกแยกหนึ่งที่เหนียวเหนียวนะครับที่พอจะเขาจะเดินได้ ฝั่งกองโจรนะครับอีกแยกหนึ่งที่เหนียวเหนียวหน่อย คือแยกที่เขาเดินยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสามนะครับเพื่อให้เราหลบ แล้วเขาเดินยี่สิบสามมาสิบเก้าอ่าอันนี้เหนียวใช้ได้เลยนะครับ ให้เราเดินสิบไปสิบสี่นะครับ ต่อเข้ามา เรากินห้าไปสิบสี่อย่างนี้นะครับ ก็เดินสิบเก้ามาสิบหก สิบเก้ามาสิบหกเราเดินยี่สิบสี่ไปยี่สิบแปดต่อไปซะนะครับ ยี่สิบสี่ไปยี่สิบแปดเราก็กินสองมาสิบเอ็ดนะครับตัวนี้ สองมาสิบเอ็ดปุ๊บเขาเดินยี่สิบสองมาสิบแปดเพื่อต่อเราเพราะว่าเดินตัวอื่นลำบากนะครับ <coughs> ต่อเรา ทีนี้เราเดินสิบเจ็ดไปยี่สิบสอง สิบเก้ามาสิบหกนะครับ สิบเอ็ดไปสิบห้าหลบก่อน สิบหกมาสิบเอ็ดจะมาบังคับเข้าฮอตนะครับ สิบห้า สิบเก้าพอสิบห้ามาสิบเก้าปุ๊บเขาเดิน ยี่สิบ สิบหก เราก็ต่อไปซะเพื่อ ประหยัดเวลาในการเดินเขาก็เดินสิบหกไปสิบสองนะครับ ประหยัดเวลาในการเดินอ่า สิบหก สิบสองปุ๊บเราเดินยี่สิบหกไปสามสิบ ไปสามสิบทีนี้ จังหวะนี้ที่เราเดินยี่สิบหกไปสามสิบ เขาจะเดินไหนได้อีกเพราะว่ามันบังคับทางเดียวที่ เขาจะเข้าฮอต ถ้าเขามานี่สมมุติเนาะให้เราไปนี่ แล้วเราก็ขังเขาเลยอันนี้เรียบร้อยนะครับนี่เขาออกไม่ได้ พอเขาเดินมานี่เราก็ไปนี่เขาเดินมานี่เราก็ ต่อฮอตซะจบเลยนะครับอันนี้คือแนวทางเนาะ จังหวะที่เขา จังหวะที่เราเดินยี่สิบหกไปสามสิบเสร็จปุ๊บ เขาจะเป็นที่จะต้องเส้นอย่างนี้นะครับที่จะต้องเส้นอย่างนี้ อ่านะครับ เส้นไปปุ๊บแล้วเราเขาก็เดินสิบเอ็ดมาแปดนะครับเพื่อเข้าฮอตได้ เราเดินสามสิบมาสิบเก้านะครับสามสิบมาสิบเก้า เขาเดินแปดไปสี่ เสร็จแล้วให้เราต่อฮอตนะครับเพื่อเพื่อไม่หากไม่ให้หมากมันลอยนะครับ ต่อฮอตตัวนี้ไม่ให้หมากมันลอยนะครับ เขาเดินสี่มาสิบเอ็ดขวางทางตัวนี้ก่อน เราเดินหนึ่งมาหกนะครับ สิบเอ็ดไปสองไล่เรา พอไล่เราปุ๊บ หกมาสิบห้ามานี่นะครับ สองมายี่สิบ สิบห้ามา แปดนะครับสิบห้ามาแปดตัวนี้ อ่ายี่สิบยี่สิบสี่ค่อยๆเลื่อนออกไปนะครับ สิบสองไปสิบหกนะครับ ยี่สิบสี่ไปสิบอ่าเขาพยายามไม่ให้เราข้ามฝั่งนะครับ เราก็แปดไปยี่สิบสองนะครับ พอแปดไปยี่สิบสองเสร็จปุ๊บ เราก็เดิน สิบไป ยี่สิบสี่อ่าสิบไปยี่สิบสี่ฝั่งนี้นะครับ ยี่สิบสองไปสามเอ็ดไล่กินเราอีกนะครับ พอไล่กินเรา แล้วก็เดินยี่สิบสี่ <coughs> พอไล่กินเรา นี่นะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าสิบสองมาสิบหกผมเริ่มงงแต้มตัวเองนะครับ อ่าสิบสอง สิบสองไปสิบหกเสร็จปุ๊บเขาเดินยี่สิบสี่มาสิบเนาะอ่ายี่สิบสี่มาสิบนะครับ เราเดินแปดไปยี่สิบสองอ่าโอเคนะครับ สิบไปยี่สิบสี่อ่า สิบยี่สิบสี่ยี่สิบสองมาสามเอ็ดอ่าเราเราไล่กินนะครับไล่กินปุ๊บ อ่าทีนี้ ยี่สิบสี่มายี่สิบอ่ายี่สิบสี่มายี่สิบถึงตรงนี้นะครับเมื่อกี้งง อ่าสิบหกไปสิบเก้าเราเราต้องหลบนะครับเราต้องหลบ ทีนี้ยี่สิบมาเพราะว่าเขาไม่มีทางออกเข้ากินไม่ได้เขาก็ต้อง ยี่สิบมาสิบเอ็ดเราก็เดินสิบเก้าไปยี่สิบสี่นะครับ สิบเก้าไปยี่สิบสี่ เขาเข้ากินถ้าเขาเข้ากินอย่างนี้นะครับเขาเข้ากินอย่างนี้ให้เราให้เราเลื่อนมานี่นะครับให้เราเลื่อนมานี่ปึ๊บ ให้เราก็เข้านี่ ทีนี้เขาเขาต้องหลบเนาะเพราะว่าเขามาซ้อนไม่ได้พอเขาหลบปุ๊บ เราก็เล่นสองซะนะครับสมมุติว่าเขาเข้ากินเนาะ ในกรณีที่เขาขยับไปเข้ากินนะครับ จังหวะที่เราเดิน สิบเก้าไปยี่สิบสี่ถ้าเขามาเข้ากินนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขาไม่เข้ากินล่ะ สิบเอ็ดไปยี่สิบห้าไปทางนี้นะครับ แล้วก็ สามเอ็ดมายี่สิบหกนะครับสามเอ็ดมายี่สิบหก สามเอ็ดมายี่สิบหกปุ๊บทีนี้เขาเดินยี่สิบห้ามา ยี่สิบห้ามาสิบเอ็ดนะครับมาทางนี้ ยี่สิบห้ามาสิบเอ็ดปุ๊บเราก็แค่นี้เอง ต่อเลยชนะนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะชนะไป เมื่อกี้สับสนแต้มนิดหน่อยต้องขออภัยนะครับ มีแยกไหนอีกที่พอเดินได้นะครับแยกนี้พอเดินได้ <coughs> อ่าเราเดินออกไป ยี่สิบหกมายี่สิบสามสมมุติว่าเขา เขาต่อมาอย่างนี้เขาเดินมาอย่างนี้สมมุติเนาะสมมุติแล้วกันว่าเพราะมันก็มันหมดตัวเดินแล้วเนาะ เราก็กินสิบเก้าไปยี่สิบหกนะครับอันนี้ก็ชนะเร็วนะครับนี่ชนะแล้วเนาะถือว่าชนะแล้ว นะครับกินขนาดนี้ไม่ชนะก็ให้มันรู้ไป สิบแปดไปสิบห้าต่อสองอ่าแต่เขามีลีลาที่ว่าเขาต่อสองได้เท่านั้นเองนะครับ มานี่ปุ๊บก็หล่นไล่ซะ มานี่ปุ๊บก็โดนไล่กินฟรีนะครับอันนี้ก็ชนะเนาะ ชนะไปนะครับเอาอีกจังหวะหนึ่งนะครับจังหวะหนึ่งมีที่พอเดินได้เนาะ <coughs> ห้าไปสิบเก้า สามสิบมายี่สิบห้าสมมติว่าเขาขึ้นมานี่ก็ให้เราเดินสิบเก้าไปยี่สิบสี่นะครับ สิบเก้าไปยี่สิบสี่เขาก็เดินยี่สิบห้ามายี่สิบเอ็ดสองแลกหนึ่งนะครับเขาก็สองแลกหนึ่งแต่ก็เท่ากันนะเพราะเราได้กินคืนเหมือนเดิม นะครับ สามสองมายี่สิบแปด สามสองมายี่สิบแปดปุ๊บ อ่าเดี๋ยวไหนดีสิบมันสิบสี่ดีกว่าต่อต่อบังคับไว้แล้วก็กดกดสองตัวนี้ไม่ให้เดินได้ มานี่ปุ๊บก็ ตัดเล่นอย่างนี้เลยก็ยังชนะนะครับให้เขากินสองไปเลยก็ยังชนะ นะครับพอมานี่ปุ๊บก็ต่อไว้ จบ จะได้ไม่ต้องกังวลฝั่งขวานะครับโอเคนี่ก็ชนะไปโอเคนะครับ นี่คือที่มาที่ไปของคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดนะครับก็คือ เป็นกรณีที่เราเดินโจรหลบมาแล้วเขาเดินยี่สิบสามมาสิบแปด ให้เราออกไปนะครับเราอย่าอุด อย่าอุด อย่าอุดเด็ดขาดนะครับ อ่ะโอเคนะครับขอบคุณทุกทุกท่านที่ติดตามช่องคัมภีร์บังฮอต แล้วก็ผู้ ที่สนับสนุนมาตลอดนะครับขอบคุณครับ